ที่บวชทุกวันนี้ มีหลายจุดมุ่งหมายด้วยกัน อย่างเช่นคำโบราณเขาจะบอกว่า บวชหลบบวชลี้บวชหนีสงสาร บวชพลานข้าวสุกบวชสนุกหาบาป บวชคาบเหล็กแดงบวชแต่งแผ่นดิน บวชกินของร้อน บวชนอนในไฟ บวชไม่หน่ายหนีโลก บวชนั่งโงกงมแก่ ที่ว่ามานี้เนี่ยมีดีอยู่อย่างเดียวก็คือบวชหนีสงสาร หนีสงสารก็คือหนีการเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะรู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์ จึงเพียรมุ่งมั่นปฏิบัติขัดเกลาเพื่อที่จะหนีทุกข์นะ จึงเรียกว่าบวชหนีสงสารนะแต่ที่เหลือนั้นก็คือ บวชแบบ เป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายเป็นกาฝากนะ บวชหลบบวชลี้นะ บวชพลานข้าวสุกบวชสนุกหาบาปบวชคาบเหล็กแดงบวชแต่งแผ่นดินเนี่ย บวชกินของร้อนบวชนอนในไฟ บวชไม่หน่ายหนีโลก บวชนั่งโงกงมแก่ จึงเป็นแต่เพียงผู้ขอ คำว่าพระสมณะเนี่ย ต้องเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร จึงจะได้พัฒนาใจให้เป็นพระ เข้าถึงความเป็นสมณะที่หนึ่ง จนถึงสมณะที่สี่ตามลำดับ เราส่วนใหญ่โชคไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยได้เจอสมณะแท้ๆพระแท้ๆ เจอแต่เพียงผู้ขอซะส่วนใหญ่ จึงไม่ได้เห็นตัวอย่าง เอาแบบอย่างที่ดีได้การที่เราบวชมานี้ ที่มาปรงผมห่มผ้ากาสาวพัส ยังไม่ใช่พระนะ พระใหม่ทั้งหลายให้พากันเข้าใจ พระเก่าทั้งหลายก็ให้พากันเข้าใจ เราจึงต้องพากันมา ศึกษา ประวัติ ปฏิปทาของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าคือใคร พุทธเจ้าคือผู้ที่เสียสละ ทรงเสียสละทุกอย่างไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่เหลือข้อง ติดอยู่ในโลกนี้ จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต บรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ไม่มีปัญญา ไม่เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น มีแต่ปัญญาทำมาหากิน เพราะ ไม่เสียสละ ไม่เสียสละอะไรคือไม่เสียสละทิฏฐิมานะไม่เสียสละอีโก้ไม่เสียสละความเห็นผิดไม่เสียสละอัตตาตัวตน ปัญญาจึงเกิดขึ้นไม่ได้ เราอยากเป็น อยากเป็นพระอยากเป็นสมณะ ก็ไม่มีทางเป็นได้ถ้าไม่เสียสละ แต่เมื่อมาเสียสละ จึงจะมีศีลมีสมาธิมีปัญญา การเสียสละสักกายทิฏฐิเบื้องต้นนี่แหละ จึงจะเป็นองค์ธรรมให้เป็นพระโสดาบัน ทุกคนจึงต้องมีปัญญา มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง แล้วจะนำพาไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง